ครับต้องสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมนะครับ รายการ KCG TV Play นะครับ กับเกมของ Minecraft ครับผม นี่คือ server Hypixel ในเวอร์ชัน 0.13.0 นะครับ มา ตอนนี้เราก็จะมาเล่นด้วยกันนะฮะ เล่นคนเดียวนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะยังไง มาเราจะเริ่มต้นด้วย สกายวอลนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยคาร์ดอยู่ปะเนี่ย โอเค เฮ้ย เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ รอผู้คนเข้าเซิร์ฟมา โอ้ยวะนี่จะต่อยหน้าแหกเลย โอเค โอ้โห อีเอิญ <laughs> ผมชอบเรียกว่าอีเอิญนะฮะ มาแล้วครับ ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ เฮ้ย โอเค คือเหยียบของในกล่องนะฮะ มันมีวิธีเล่นนะฮะ ก็ใครอยากดูคนเล่นในคอมนะฮะ ให้ดูพี่ซีโรสคิงเกอร์นะฮะ โอ้โห ได้ดาบ iron เว้ย เอ้ย เดินชน เมา โอเค เก็บเข้าไปให้หมดครับ เก็บอะไรได้เก็บไปให้หมดนะฮะ โอเค มา โอเค เราต้องดูของในตัวเราครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค มา อุ้ย อุ้ย เกือบเลยกู โอเค นะฮะ การวางบล็อกคุณต้องระวังมากๆนะ ระวังกลัวมีคนตุ๋ยนี่แหละ <laughs> มันจะเป็นอันตรายมากๆเลย มีคนตุ๋ย อุ๊ย ใคร first blood เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ตาย โอ้ย ตายโคตรโง่เลย เอาใหม่ดีครับ 8 9 โอเค โอ้โห ตายโคตรโง่เลยตู ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เราก็จะเล่นตานี้อีกตาหนึ่งนะฮะ โอ้ย เราจะเก็บสัก1คิวพอนะฮะ วันเดือนปี เก็บไปหมดอะ โอเคครับ อุ้ยโอ้โหได้รองเท้าแค่อันเดียว โอ้โหไอ้บ้า โอ้ย ถอด ตกดิมันไม่ตกอะครับ อ้าวแห้ง ว้าว เฮ้ยเหี้ยไม่โดนโอ้โหเสียดายลูกธนูมากๆ โอเคเราก็ต้องไปใจกลางก่อนใครเดี๋ยวมันจะมาแย่งของนะฮะ เฮ้ยกดไม่ติดว่ะโอเคมา โอเค เราต้องไปอือหือ เดี๋ยวดูดิกระโดดเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห ไอ้บ้าตายโคตรโง่เลยกูโอเค เราก็จะมาเล่น Hunger Game กันนะฮะ สกอร์บายเราคิววัน แล้วก็ทำการเสียชาร์จถ้าเกิดมีเสียงแทรกซึมก็